โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ร็อคเหมือนเดิม วันนี้เรามาในซีรีส์ของแปลก แต่อันนี้ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่น้ำแต่มันคือ
อาหารสำเร็จรูป
อาหารแปลกๆ หรืออาหารเจ๋งๆ ที่เราไม่เคยกิน แล้วเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การกินครั้งแรกนี้กับทุกคน ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง
ไปดูเลย
จอมยุทธ โดนหน้า
โอ้
เจียน ดูสิ
หลุดเฟรมตั้งหน่อยตั้ง
ดูสิอ่ะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยนางแบบของเรานางแบบในแบบในวันนี้
ตั้งหน่อย มันมีอันนึงโดดเด่นกับเพื่อนเลยเช้งอันบะเอกเลยเช้ง
ทุกคนอีร็อคมันคิด dirty อ่ะ
บอกว่ามันโดดเด่นเฉยๆยังไม่ทันคิดอะไรเลยโอ้นั่นแหละทุกคนมาตามธรรมเนียมของเราเราจะ review จากอันที่มันแปลกน้อยสุดก่อนดีไหม
อันนี้แปลกน้อยสุดในมุมมองของเราแล้วกัน
ได้เลยเริ่มต้นที่อันแรกนั่นก็คือ
นะ ส้มตำอบกรอบสำเร็จรูป
เฮ้ยอบกรอบด้วยเหรอ
แก มันมาถึงยุคที่เรากินส้มตำกันในกล่องแล้วเหรอ
เออว่ะปกติส้มตำนี่ต้องหาตามรถเข็น
ต้องไปกินตามร้าน
หรือไม่ก็แบบตามข้างถนนอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่าส้มตำมันเป็นของที่แบบกินสดถึงจะอร่อยอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
มาดูกันว่าส้มตำมิติใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
วิธีการทำเป็นไงเช้งบอกคนดูซิ
พูดเลยว่าพีคมากทุกคนมันไม่ต้องใช้ไมโครเวฟไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้น
เฮ้ย
เขาบอกว่าเทพวกกุ้งหอยปูปลาส่วนผสมเหล่านี้ลงไปแล้วก็เติมน้ำรอไว้5 นาทีแล้วก็กินได้เลยมาคุณร็อกลีแต่ต่อชุดเขียวใส่เข้าไปหน่อย มาดูพร้อมกัน
ว้าวกลิ่นน้ำปลาน่าจะเป็นผงน้ำปลา
โอ้ กลิ่นไม่โคตรเค็มเลยอะ
ชัวร์เลยทุกคนมาเปิดนะครับ unbox ส้มตำแห้งจะมีเครื่องปรุง3ซองเฮ้ย
มีอะไรมีจุ้ง เฮ้ยทำไมมันมีบอกด้วยอะเราจะตายไหมเนี่ย
กัปตันอเมริกา <laughs> ทุกคนกัปตันอเมริกา
โอ้
แข็งมากนะครับวิธีกินเมื่อกี้เชงบอกว่าให้
เขาบอกว่าให้ใส่ผงเฮ้ยไอ้นี่ไม่ต้องไอ้นี่ห้ามไอ้นี่กันชื้นอันนี้กันชื้นนะคะ
ผงอ๋อไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้ไม่นับนะครับก็คือใส่ผงอันนี้เข้าไปก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยน้ำโอเคได้เลย
ได้ อันไหนดูจุ้งนี้อยากเห็นมากเลยจุ้งเป็นไง
น่าจะเป็นจุ้งแห้ง โหแห้งมา
ตามคาด
ฟอสซิลกุ้งแห้งจริงนะครับ
โอ้โห จุ้งกัปตันอเมริกา
โอเคต่อไปก็
ทุกอย่างเป็นกัปตันอเมริกาอันนี้อะไรอะถั่ว
อ๋อถั่วโอ้โหถั่วมาเป็นกายศาสตร์เลยทุกคน
ถั่วเยอะมากคืออะไรอะ
เหนียวมากอันสุดท้ายนะครับพริก
สุดท้ายพริกหูล้างอย่าใส่หมดถุงทำเหมือนกินเผ็ดเก่งนะเรา
ต่อไปก็น้ำ
ยังไม่เอามาเลยอะบอย
เดี๋ยวไปเอาก่อนน้ำก่อน
น้ำ100 ml เติมลงไป ตอนนี้ก็หน้าตาเหมือนบะหมี่เลยว่ะผัดหมี่เขาบอกว่าให้ทิ้งเอาไว้5 นาที
โอเค
จับเวลา
เลย5นาทีแล้วนะครับตอนนี้กลิ่นอารมณ์เหมือนว่ามีใครมาผัดไทยอยู่ข้างๆห้องนะครับ
จริงกินเหมือนผัดไทยมาก
นี่
เชิญ
ขอคลุกนิดนึงนะครับให้มันทั่วถึงทั้งรสชาติ
ทำไมมันแดงเถือกขนาดนี้แล้วมันต้องเผ็ดมากแน่เลยดูกระสาดพริกเข้าไปดิ
มีหมาตัวไหนไม่รู้ทำพริกหกนะครับทุกคนแย่จริงเลย
หูล้างอย่าใส่หมดถุงทำเหมือนกินเผ็ดเก่งนะเรา
มาเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันเช้ง เผ็ดนิดหน่อย
เป็นไงมันกรอบมากเลยเหรอเสียงแม่งดังมากอะ
กรุบนะกรอบนะใช้ได้ใช้ได้ถ้าไม่นับว่ามันเผ็ดไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรากินเผ็ดกะเฮ้ยรสชาติมันโอเคเลยนะ
feel มันได้ไหม
มันยังกรอบอยู่เลยว่ะดีต้องลองแล้วเหรอเช้ง
เอาแบบไม่เอาน้ำเพราะว่ามันเผ็ดนะคะ
ไม่เอาน้ำ
มัน <coughs> เผ็ดไหม
<laughs>
ใครกินเผ็ดไม่เก่งใส่พริกไปแค่นิดเดียวพอไม่ต้องใส่ทั้งซองนะคะคือ feel มันเหมือนส้มตำผสมผัดไทยอ่ะมันเหมือนผัดไทยไงไม่รู้อ่ะ
ก็ไปลองกันเองนะครับทุกคนแต่เราว่ามันโอเคอยู่ใช้ได้
อ๋อ ยังรู้แล้วที่มันเหมือนผัดไทยเพราะมันเหมือนขาดเปรี้ยวมันเปรี้ยวน้อย
อ๋อ ไม่ค่อยเปรี้ยวใช่ไหม
พอมันเปรี้ยวน้อยปุ๊บมันเลยไปทางหวานหวานเค็มๆอ่ะ
คือเราเชื่อว่ารสชาติอะทุกคนสามารถปรุงเพิ่มเองได้แต่ว่าวัตถุดิบเขาโอเคเลยนะถือว่าผ่าน
ถือว่าได้ feel ส้มตำอยู่ไปต่อไปอันที่คล้ายๆเขาดีกว่า
ไปอันต่อไปนี่อ่านว่าหมูฮ้องห้องห่อง
ฮ้อง
หมูฮ้อง
หมูฮ้องคืออะไรอ่ะ
อาจจะย่อมาจากฮ้องเต้หรือเปล่า
ใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะคะ
แกะข้างในนะครับอ้าวเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกับซองส้มตำเลย
เหมือนว่ามันจะมีวิธีใช้ไมโครเวฟกับต้มมันแค่เทออกมาล็อกแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ1 นาทีจบ
งั้นเดี๋ยวเทก่อนโอ้โหโอ้
อ๋อมันมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ย รูปเหมือนอยู่เหมือนในหน้าปกอยู่
ตรงปก
ตรงปกตรงปกแล้วก็ไมโครเวฟ1 นาที
1 นาทีจะไปเลยบอย
เปลี่ยนตัวนะครับ
ก่อนจะชิมอ่ะขอแซวอุปกรณ์การกินตัวเองก่อนได้ปะ
อะไรโอ้เยี่ยมเลย
<laughs>
เท่ากันมากๆลองชิมดูซิว่าหมูฮ้องเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
เอาน่ะช่างมันเนาะ แหวกให้ดูชิ้นใหญ่ๆดีกว่าอยากให้เห็นว่าอุ้ยทุกคนมันนิ่มมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ
โอ้
โอ้ my god
โอ้ข้าคนนอนดึกอีกแล้ว
โอ้ควันขโมงชงเชงเลยอ่ะ
ชิม
โอ้คุณสนุกกับการหั่นอยู่
พอแล้ว <laughs> ชิมได้แล้ว
<laughs> ชิ้นเล็กๆแล้วกันมันร้อน เหรอเฮ้ยมันดีเฮ้ยร้อน
ไปไหนลองด้วย
ไม่หลังให้ป้องมันนิ่มมากเลยอ่ะมันไม่แข็งเลยนะแล้วรสชาติแบบกลมกล่อม feel แบบพะโล้เบาๆอ่ะ
อร่อยเลยเข้มข้นหมูนุ่มนะครับละลายในปากเลยดี
ตรงมันนี่คือแบบละลายในปากจริง
ถือว่าอยากให้ไปตำเลยลองไปตำกันดูนะอันนี้
ผ่านสองกล่องแรกเราซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ครับผมไปดูอย่างต่อไป
มาต่อไป อะไรอ่ะ
ข้าวยำเกาหลีบิบิมบับนะครับมาในรูปแบบซอง
มันเป็นซองจริงนะพลิกซ้ายขวาด้านหลังทุกคนดู คือมันแล้วข้างในคือเสียงข้าวเลยอ่ะเป็นเม็ดๆผงๆ
ASMR นี่เขาบอกว่าเนี่ยแค่ฉีกซองใช่ไหมแล้วก็เติมน้ำร้อน100มิลลิลิตรรอ8นาทีก็จะได้กินข้าวยำแบบในรูปนี้เลยเว้ย
จริงเหรอเอ้ยเดี๋ยวดูข้างในซองกันเถอะอยากรู้มากเลยว่าข้างในเป็นไง
ได้เลย
มันเป็นถุงซิปเลยอ่ะ
ใช่เป็นถุงซิปนะครับนี่ มีเครื่องปรุงเพียบนะครับโอ้โห
โอ้โหเครื่องปรุงมาม่า เฮ้ยโอ้โหเครื่องปรุงมาม่า
อุ้ยมีช้อนด้วยนะครับเอาช้อนออกมาก่อน
มันเหมือนมาม่าเลยวะล็อก แต่มันเป็นข้าวนะ
นั่นสิ
นี่ไงเป็นเม็ดอย่างนี้เลยทุกคน ไป เขาให้ทำยังไงนะใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำร้อน100 มิลลิลิตรรอ8 นาทีไป
มาใส่น้ำร้อน100 มิลลิลิตรข้างในมันน่าจะมีขีดป่ะ
นี่เขามีขีดด้วยข้างในเห็นไหมนี่แดงๆเห็นเปล่า
น่ะ
นั่นแหละอ่ะถึงขีดปุ๊บก็ปิดซิปนะครับ
รอ8 นาทีแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน8 นาทีผ่านไป
นะครับกล้องจับตรงนี้นะครับตรงซองนะครับ
นี่น้องเขาเป็นอย่างนี้มีความเม็ดข้าวแล้วค่ะ
ครับ
เออสุดยอดเลยอ่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงสำคัญที่สุดนะครับในบรรดาอาหารสำเร็จรูปเนี่ยคือเครื่องปรุงนะครับ
มันเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้เป็นสาหร่ายกับงาอ่ะ
อะไรอันเนี้ย
อันนี้เป็นพวกแบบน่าจะเป็น
ซอส
ซอสเกาหลีครับ
นี่โอ้โหแดงเถือกโอ้โห
เรากินเผ็ดเก่งมากเพราะฉะนั้นเราจะบีบให้หมดนะครับ
เกมกระลังหัวตัวเองอีกแล้ว
อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับเหลือไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
แต่มันไม่น่าจะเผ็ดเปล่าหรอ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละต่อไปก็
ดูหน้าตาหน่อยอี <laughs> คุก
ให้เข้ากัน
นี่เป็นไง
ดูซะก่อน
โอ้ยดูดี
ดีไหม
เป็นไงมันบิบิมบับบิบิมบับ
รสชาติโอเคเลยนะไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มีความบิบิมบับไหม
มี
แค่มันแบบเครื่องมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ
คือเครื่องเขาอะไม่ได้เยอะเหมือนในรูปไงทุกคนก็ปกติอยู่แล้วอาหารสำเร็จรูปนะแต่ว่ารสชาติโอเคเลยนะดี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 
คืออยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นน้ำมันงาแบบฟาดหน้าฟาดหัวอย่างนี้เลยอะ
กลิ่นหอมรสชาติกำลังดีถ้าเกิดใครมีพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ผักเงี้ยเอามาเติมอร่อยเลยเยี่ยม
เออหาซื้อเนื้อสัตว์มาหน่อยนะ
ใช่
สาหร่ายไข่เคยอะไรมานิดนึงอะ
ถูกต้อง
ถือว่าผ่านไหมอันนี้
ผ่านอันนี้ก็ผ่านดีเลย
ไปอันต่อไป
ไป
อันนี้ฉันมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับเขานิดหน่อย
คุณเอาขนมหมามารีวิวทำไมครับ
เออเขาหน้าตาเหมือนขนมเส้นๆของหมาๆมากเลยอะเขาบอกว่ามันคืออาราซาลามี่ไส้กรอกหมู
อ๋อเหรอนี่ไส้กรอกคนเหรอเนี่ย
แต่มันดูเหมือนขนมเส้นของหมามากเลย
เหมือนมาก
ประเด็นน่ะเราไม่รู้ว่ามันกินได้เลยเปล่าอ่ะก็เพื่อความ play safe เราก็จะเอาไปเวฟในไมโครเวฟนะคะ
ใช่ไปบอยไปเวฟ
แกอะไรบอย
กูนี่หว่านี่คือสภาพหลังจากที่เข้าไมโครเวฟมาแล้วนะครับทำไมมันเหมือนนิ้วคนวะเหมือนในเนี่ยทุกคนนิ้วในเรื่องมหาเวทนึกมาน่ะเช้งต้องกินเข้าไปแล้วล่ะ
เออ ต้องกินท่าเด็กกับพระเอกด้วยแบบ ขอเปลี่ยนตัวได้ไหมคะโค้ช
มาเดี๋ยวเรากินแทนให้ก็ได้ครับ
เอาพูดตามตรงว่าตู้ปูมา ขอเปลี่ยนตัวค่ะ
กลิ่นคล้ายๆกุนเชียงนะครับส่วนรสชาติเนี่ย รสชาติโอเคพอไปเข้าไมโครเวฟแล้วมันกรอบนิดๆด้วยเฮ้ยอร่อยนะอร่อยเหมือนแหนมที่ไม่เปรี้ยวอ่ะให้พูด
เปรี้ยวๆด้วยเหรอ
นิดหน่อย
แล้วมันเหมือนไส้กรอกไหม
กลิ่นอ่ะเป็นไส้กรอกหมูเลย
ไม่มีเหม็นสาบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็นถือว่าถ้าใครชอบแบบอาหารตระกูลแหนมอะไรพวกนี้น่าจะชอบนะ
ถึงแม้หน้าตามันตอนที่ยังไม่เวฟเหมือนอาหารหมาแต่พอเวฟแล้วเหมือนตู้ปูฟูจิ
ก็อย่าไปคิดถึงมันนะครับทุกคน
ตู้ปูฟูจิ มาล้างปากด้วยนี้ดีกว่าล็อกลี
อันนี้เป็นที่เรารอคอยมานานมากครับนี่ชีสเผ็ด
มันคือชีสโคตรเผ็ดนี่ดูจากอินโนพริกบนซองได้มันชื่อพริกอะไรนะล็อก
พริกฮาบาเนโร่ป่ะฮาบาเนโร่ใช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 ่
คือมันเป็นพริกที่เผ็ดมากเหมือนกันแต่ว่าไม่เผ็ดที่สุดในโลกนะ
เผ็ดมากๆอ่ะรู้แค่นี้แหละ
ลองแกะให้มันตรงๆดีโอ้โหว่าฉันดูคลิปแล้วดูตัวเองแกะ
ไอ้จ้ะนี่เฮ้ยเอาข้างในเป็นชิ้นนี้เลยทุกคน
เฮ้ยน่ารักเหมือนไส้กรอกเลยว่ะ
เฮ้ยเหมือนไส้กรอกเออเหมือนไส้กรอกมาก
เหมือนไส้กรอกเลยอ่ะ
อันนี้เป็นชีส
อุ้ยกลิ่นเหมือนพวกอันนี้เลยอ่ะ
ทั้งอันเลย ลมควันใช่ไหม
เออกลิ่นเหมือนไส้กรอกลมควันอ่ะ
มันคือชีสทั้งอันเลยใช่ไหมลองกินมาลองกินลองกินมา
อันนี้ขอลองด้วยเหมือนกันอยากรู้
ในหางอ่ะ เฮ้ยอร่อยมาก
โอ้ยแนะนำให้ไปตำเลยใครชอบชีสอ่ะเฮ้ยเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วล็อก
อ๋อเออว่ะเริ่มมีหางๆเฮ้ยแต่เผ็ดไม่มาก
อุ้ยคนไทยชอบแน่นอนมันหอมมันชีสแล้วก็มีกลิ่น smoky อ่ะ
กลิ่นลมควันครับ
กลิ่นลมควันแล้วก็มีความเผ็ดๆแซมมา
อร่อยมากอันนี้สุดยอดอ่ะมาถึงอันสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยและเราก็รอคอยเหมือนกันคือเจ้ายักษ์ใหญ่อันนี้นะครับ
คืออันเนี้ยเช้งก็เห็นหางตาแวบๆแหละแต่รู้ตัวอีกทีมีใครก็ไม่รู้มันหยิบมาเว้ย
มันคือไส้กรอกยักษ์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมกันนะครับทาดาโอ้โห
โคตรใหญ่ใหญ่เท่าหน้า
<laughs> ใหญ่เท่าแขนนี่แขนฉันและนี่ไส้กรอก
เธอ พี่เหรอ
อะไร
เมื่อกี้ไอเฮียฟูจิอันนี้ของผม
ไอ้ทุเรศไอ้ลามกไอ้ตะกเป็ดปลาด้วยไส้กรอกเลย
ของผมมันยิ่งใหญ่
หมายถึงอะไรแขนใช่ไหมแขน
ความน่ารักของผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องเอามีดมาหั่นก่อนนะทุกคน
จานอาวุธพร้อม
หั่นเลยครับ
โอ้ยพี่เหรอ
ไปได้แล้วโฟ อ่ะมีดเราคมมากนะครับเจาะก่อนครับ
โอ้ มันเป็นยังไง
อุ้ยเนื้อแน่น
เฮ้ยมันเหมือนโบโลน่าเลย
เออคล้ายๆโบโลน่าคล้ายๆโบโลน่าเดี๋ยวเราหั่นออกมาเป็นแว่นๆไหม
ได้ลองกินเป็นแบบแผ่นๆคงกินเป็นชิ้นอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะอันใหญ่เกินแต่ไอ้ส้มๆนี่มันคือพลาสติกถูกไหมมันต้องออกนะไงเจ้าลอกมันออกมาแบบนั้นน่ะ
อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว นี่ไม่ใช่ไส้หมูแน่นอนครับน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ
กลิ่นแบบกลิ่นเครื่องเทศมันมาไกลมากเลยล็อกเชงได้กลิ่นเลยอ่ะ
กี่อันดี
เอาพอก่อนเอาเท่านี้ก่อน
อ่ะแล้วนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมคือเอาไปเวฟสักหน่อยนึงนะครับ
เอาไปเวฟแล้วกัน
โฟกัสอันนี้โฟกัสอันนี้ไม่ต้องไปโฟกัสอันนู้นนะครับอ่ะทุกคนเราไปเข้าไมโครเวฟมาแล้วแล้วก็พร้อมกินแล้วทุกคนเอาแบ่งครึ่งแล้วกันอุ้ยเนื้อแน่นเหมือนไส้กรอกเลย
มันเป็นไส้กรอกนี่เนาะ
อ่ะเราชิมแบบเปล่าๆก่อนดีกว่าทั้งนั้นอ่ะอุ้ยหอม
มันเป็นยังไง
หอมเครื่องเทศอร่อยมากเนื้อนิ่มเนื้อเนียนนุ่มมากถ้าได้ซอสมะเขือเทศสักหน่อยนะจะดีมากเลยอุ้ยเตรียมมาพอดีเลยอ่ะเหมือนเตรียมมาเลยโอ้จิ้ม
อร่อยอ่ะ เฮ้ยมันอร่อย
อร่อยมากจริงทุกคนสิ่งนี้อร่อยอร่อยเลย
เอมันอยู่ตรงโซนไส้กรอกอ่ะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เขามีชื่อเรียกด้วยนะเขาเรียกว่าเอาอะไรอ่ะ Fireworks
Fireworks นั่นแหละแล้ว Fireworks นะครับทุกคนชนิดของไส้กรอกอันนี้นะครับก็อร่อยมากเลยทีเดียวเชียวละไปลองดูกันได้ อ่ะมาถึงผู้ชนะในคลิปวันนี้นะครับเป็น
โอ้โห
ใครไปไม่ได้นอกจากพี่คนนี้เลยนี่
smoky cheese อันนี้อร่อยมาก แต่จริงๆลองลงมาไอ้ไส้กรอกนี้ก็อร่อย
ใช่ก็นั่นแหละเป็นอาหารแปลกๆที่เราไปสรรหามารีวิวให้คุณผู้ดูได้เปิดโลกใหม่ไปพร้อมกับเรานะครับบางอันก็หลายคนอาจจะเคยกินแล้ว ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราก็จะไปสรรหาอาหารขนมเครื่องดื่มแปลกๆอะไรมารีวิวให้คุณผู้ดูได้ดูกันอีกแน่นอน
ถ้าเกิดใครมีอันไหนเจ๋งๆ อยากให้เราลองชิมก็ลองพิมพ์มาได้นะคะ
ใช่
ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันนี้กินได้อีกหลายวันอ่ะหรอ
หลายวันเลยทีเดียวนะครับเหมาะมากสำหรับครอบครัวใหญ่เนาะอันนี้ซื้อมาทีเดียวแบบดุ้นเดียวเลยไม่คำนั้นไม่ค่อยดีแท่งเดียวคำนั้นก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันอันเดียวอันเดียวยาวๆเลยนะครับแบ่งกันกินได้หลายอาทิตย์เลยนะครับ
มันเยอะมาก แบ่ง อันเดียว แล้วเนื้อมันแน่นมากอ่ะ จริงๆเนี่ยแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วเนี่ย
งั้นชีสที่เหลือเราขอ
ด้วย
แบ่งกัน